สวัสดีครับ ผมเดฟลูก้า PENQUIN ครับ วันนี้จะมาแนะนำงานใหม่เป็นงานทางเลือกอีกเช่นเคยครับ แต่ว่าอันนี้จะแตกต่างจาก งานที่ทำกันปกติ ก็คือต้องทำเป็นปาร์ตี้ หรือว่าต้องมีเพื่อนนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปทำคนเดียวไม่ได้นะ อ่า เพราะผมไม่ได้ตั้งค่าให้ทำคนเดียวไว้ ไม่งั้นมันจะค่อนข้างจะรกนะครับ ถ้าเรามาทำกันเยอะๆ อันนี้ผมมีผู้ช่วยสี่คนนะครับ เป็นหน้าม้าเองมาช่วย <laughs> แล้วทีนี้เราไปรับงานกันก่อน ไป ค่ะ ยู ไอ การที่รับสมัครปาร์ตี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เอาใครก็ได้ครับคนสักคนที่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้เนาะ แล้วก็กด เชิญเพื่อนได้เลย มันก็จะเชิญคนที่อยู่ ใกล้ๆ ประมาณนี้ แล้วก็รอให้เพื่อนตอบรับ โอเค พอเราเห็นรายชื่อทุกคนแล้วก็กดเริ่มงานได้เลย อ่า มันก็จะขึ้น ยู ไอ มาเนาะ แล้วก็จำนวนถังขยะในรถ ข้างคนขับ ข้างคนขับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ขับไปหาถังขยะ หรือว่าขยะได้เลยครับ ในตัวขยะเนี้ยมันจะ อยู่ ทุกๆที่ในเมืองเนาะ ถ้าเราตามหามันละกัน มันจะมีจุดที่ เยอะ หรือว่าจุดที่ มีน้อยอยู่ ผมลองตามหาดูก่อน อ่าเนี่ย ผมเห็นแล้ว สองถุง สองถุง ค่ะ แล้วก็เราไม่ต้องไปเก็บเองก็ได้นะครับ เพื่อนเราเขาจะเก็บ ทุกคนก็จะเห็นขยะเหมือนกันเนาะ เนี่ย ถ้ามีคนเก็บก็ จะขึ้นเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ใช่ ทุกคนจะเห็นเหมือนกันหมดนะครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วรอบนี้มันมีน้อยมาในซอย มันไม่มีอ่ะ ก็ให้สมาชิกไปเก็บ เห็นไหม ถ้ามีคนเก็บขยะ ขยะมันก็จะหายไปนะครับ โอ้ เหมือนผมจะเจอตรงนี้ขยะเยอะเลย เดี๋ยวบีบแต่เรียกเพื่อนๆก่อน วิธีเก็บก็ง่ายๆนะครับ กด E เป็นวิธี ลดขยะในเมืองไปในตัวได้ฮะ โอเคเนาะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมไม่ไม่น่าจะต้องทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวลองไปดูวิธีออกงานกัน ไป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  อ่าพอเราทำเสร็จอะไรเสร็จให้เรามารับเงินตรงนี้นะครับ การคืนรถ ก็เงินที่เราได้นี่ก็จะแบ่งกับเพื่อนๆนะครับตะกี้ผมทำไปเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะได้ตังค์แค่นั้น แล้วก็ให้เราเตะเพื่อนๆออกจากปาร์ตี้ด้วย อ่า พอเตะออกจากปาร์ตี้ปุ๊บก็ใส่ชุด ชุดปกติได้เลย ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไป เนาะแล้วก็เดี๋ยวระบบอื่นๆเดี๋ยวจะมีงานที่เป็นปาร์ตี้เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้น ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณหน้าม้าด้วย ครับทักทายหน่อยหน้าม้า เงียบกริบไปแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันครับ
สวัสดีครับ